สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเข้าไปในสวนเนี่ยนะครับ สวนฝรั่งกิมจูนะครับ ไปโยง ต้นฝรั่งกิมจูนะครับ ลูกฝรั่งกิมจู มันโตแล้วมันก็จะทำให้กิ่งมัน หักนะครับ เนี่ยครับไม้นี่นะครับ ที่จะไปเข้าไปในสวนนะครับ เอาไปโยงนะครับตามผมมานะครับ เราก็จะมาเลือกไม้ไผ่นะครับ ที่จะเอาไปเป็นไม้ สำหรับโยงฝรั่งกิมจูนะครับ ไม้ไผ่นี้ก็ตัดมานานนะครับตัดมาเผื่อไว้ หลายเดือนแล้วนะครับ ซื้อมา300 บาทนะครับ ตัดมาเพื่อที่จะโยงฝรั่งแล้วก็ไป ค้ำให้กับต้นโกโก้นะครับที่เหลือก็เอาไว้พอดีช่วงนี้ฝรั่งกิมจูมัน มีลูกเนี่ยก็เจ้าไม้พวกนี้เราไป ค้ำแล้วก็ใช้เชือกโยงนะครับ ถึงแล้วครับ ถึงสวนฝรั่งแล้ว ครับทีนี้เราพวกนี้เราก็จะ หาที่ กิ่งมันนะครับลูกมันโตมันก็จะกิ่งมันก็จะโน้มลง มันจะหักเราต้อง เอาไม้นี่แหละครับมาโยงเชือกแล้วก็โยงนะครับ อันนี้โยงไป จนครบแหละครับแต่คงไม่เสร็จวันเดียวเนาะ หลายวันหลายวันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาหา ว่า กิ่งไหนที่เราจะโยงนะครับ ลูกมันโตๆแล้วมันก็จะ กิ่งมันก็จะหักเนาะ ตามมาครับผม ครับเราก็เดินดู กิ่งฝรั่งนะครับ ที่มันมีลูกโตๆมีลูก ทำให้กิ่งมันจะหักนะครับ ก็จะไล่โยงไปตามแนวนี้เลยนะครับผม เพราะลูกฝรั่งน่าจะบางลูกก็จะ ครบเดือนแล้วเดือนหนึ่งก็มีเนาะ ลูกมันก็โตขึ้น แถวนี้แหละครับผม ยาวไปนู่นเลยเนาะ มันจะได้กี่ต้นก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับก็โยงกันไปอย่างนี้แหละครับ มา วันนี้อากาศร้อนมากนะครับในสวนนี้ก็ยัง ร้อนอุบ้ามากนะครับวันนี้ เราก็ เตรียมมาทุกอย่างนะครับทั้งลำไม้ไผ่แล้วก็ เชือกฟางแล้วก็มีดนะครับ สำหรับที่จะเอามา ก็เริ่ม ดำเนินการเลยนะครับผม มาดูวิธีการ โยงฝรั่งนะครับกิมจูนะครับ ก็จะตัดไม้ตัดอะไรให้มัน พอดีกับ อันนี้แหละครับผม อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ หนึ่งต้นเนาะ ร้อนจริงๆครับวันนี้อากาศร้อนมากเลยครับผม ช่วงที่ฝรั่งกิมจูมีลูกมีผลเนี่ยนะครับ งานในไร่มันก็จะ มีตลอดเลยนะครับผมเดี๋ยวก็ห่อเดี๋ยวก็โยง นะครับ หนีจากสวนไม่ได้ครับช่วงนี้นะครับเราต้อง ขยันนะครับเพราะว่ามันจะเป็น เรื่องของค่า รายได้นะครับผมถ้าเราไม่ทำช่วงนี้ เราก็คงจะไม่มีรายได้นะครับ เราต้องทำให้ได้ผลผลิต ให้มากที่สุดนะครับในช่วงที่ฝรั่งกิมจู เป็นลูกเป็นผลนะครับ2 วันที่ผ่านมาก็ ตัดหญ้านะครับ ในสวนฝรั่งนี่นะครับในคลิปที่ผมทำลงไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเราไม่ตัดนะครับมันก็จะมีพวก แมลงพวก วัชพืชนะครับที่ขึ้นมาทำให้ มีแมลงนะครับ มากินพวก ใบของฝรั่งเรานะครับ ถ้าตัดหญ้าให้มันเตียนออกมันก็ ช่วยได้ครับผม อย่างน้อยมันก็ลดลงอย่าง พวกแมลงต่างๆมันก็ไม่มีที่หลบเนาะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะ มีงานเยอะครับผมในสวนฝรั่งนี้นะครับงานเยอะมากเลยครับ ต้องอยู่ในสวนตลอดเลย เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมก็อยู่ในสวนฝรั่งนี้ตลอดนะช่วงนี้นะครับ ก็คงจะ ห่อ ก็จะทำคลิปอีกเดี๋ยวก็ โยงก็จะทำคลิปอีกนะครับ อาจจะเป็น หลายๆคลิปนะครับ อีกต้นนี้คงจะพอนะวันนี้นะครับ ไปอีกหนึ่งต้นครับ ต้นเดียวต้นเดียว โอเคครับ อันนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับที่เรา โยงมานะครับ ได้ประมาณแถวหนึ่งนะครับ มา ไปดูกันครับ นี่นะครับคือต้นที่เรา โยงเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ ก็ได้ หนึ่งแถวนะครับ ประมาณ 20-30 กว่าต้นนะครับ แถวหนึ่งนะ แต่มันไม่สุดแถวหรอกนะมันก็อยู่ครึ่งๆกลางๆมันก็ค่ำแล้วเนาะ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะครับ ดวงอาทิตย์ก็กำลังตกนะครับ เราก็จะได้ไปพักผ่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ ขอบคุณ ทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับ ในสวน หรือว่าใน ช่องเกษตร ผสมผสานนะครับปฐมพรชาแนลนะครับ ก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับ ต้นไม้ใน สวนนี่แหละครับ ทุกต้นนี่แหละครับทุกอย่างเนาะ ก็อาจจะสลับกันไปนะครับ วันนี้ก็ขอเอาไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม